แม่เจ้าแม่เจ้า นี่ค่ะทุกคนดูนี่ค่ะ นี่ก็จะถ่ายให้ดูนะคะ โอ้ย มันมีแต่ข้าสวยๆค่ะ นี่นะนี่ก็จะให้ดู ข้าเห็ดค่ะ ดูนี่ค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะไป ตามปีเข้ามาค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาอีกแล้วมาอีกแล้วค่ะ พาทุกคนมาเที่ยวป่าอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะเพิ่งมาถึงป่าค่ะเก้าโมงครึ่งอีกแล้วเวลาเดิม ไปค่ะวันนี้ไก่จะพามา ห้าเฮ็ดมันปูกับเฮ็ดพึ่งว่าน เฮ็ดไรเอาหมดค่ะที่กินได้ <laughs> อากาศมัวๆค่ะแต่ว่าฝนยังไม่ตกใส่เสื้อฝนมาเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เดินขึ้นมาไปค่ะ หาเฮ็ดกันค่ะมาลุ้นกันอีกแล้วค่ะวันนี้ว่าไก่จะเจอ เฮ็ดเยอะไหมค่ะ ไปค่ะ ประเดิมดอกแรกค่ะ ประเดิมดอกแรกเฮงเฮง <laughs> เฮ็ดมันปูนี่ไปตรงไหนก็เจอค่ะ นี่ค่ะ ดอกแรกค่ะ วันนี้มามาอีกป่านึงนะคะไม่ใช่ป่าที่ว่าไก่เก็บประจำค่ะ อันนี้ไก่มาอีกป่านึงค่ะ ลงมา ลงมาป่า ไม่ไม่มั้งค่ะ <laughs> แต่ป่านี้ปีที่แล้วไก่ก็เก็บอยู่ค่ะ ค่ะอุ้ยค่ะ ดูค่ะเฮ็ดค่ะ ปีที่แล้วไก่ก็เก็บอยู่ค่ะป่านี้ ค่ะ ดอกกำลังน่ากินค่ะ จะรู้ว่าปลานี้เฮ็ดออก ออกลังค่ะลังปลานูน ยังไม่บานเลยค่ะปลานี้ ดอกกำลังสวยค่ะ เดี๋ยวฝนก็คงจะตกอีกค่ะ ก็บอกว่าฝนตกในวันนี้แต่ว่าไม่ไม่นักค่ะประมาณสี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กำลังสวยเลยค่ะปลานี้ ดอกอ่อนๆ เอาอยู่ข้างใต้อีก เนี่ยค่ะบางที่ที่เขาเดินเหยียบ เพราะว่าอยู่ใต้มอส ข้าอ้วนมากเลยค่ะเฮ็ดปลานี่ ดอกกำลังน่ากินด้วยค่ะ ขึ้นดอกเดียวดอกเดียวแบบนี้ค่ะค่าใหญ่ อ่อนๆ พึ่ง น่าจะพึ่งออกค่ะเห็ดป่านี่ มีแต่ดอกเล็กๆค่ะ ดอกกำลังพอดีค่ะนี่ ข้าอ้วนมากเลยค่ะปลานี่ นี่ค่ะ ดอกกำลังสวยค่ะ โอ้ยดูข้านี่ค่ะ เขาออกไม่แน่นค่ะเขาจะย้ายสวยค่ะ ถ้าว่าเฮ็ดแน่นๆค่ะจะเล็กๆ เล็กๆเต็มเลยค่ะ เห็ดเพิ่งออกค่ะป่านี้ ไอ้นั่นไข่เหยียบแตก โอ้ยขาสวยมากค่ะ มาเจอคุมนี้ เดินมาเจอคุมนี้เริ่มบานแล้วเหมือนกันค่ะ สวยมาก มันค่ะอุ้ย เล็กๆยาวไปทั้งนู้นเลยค่ะ อืมค่ะ แล้วตรงนี้ ตรงนี้เริ่ม เฮ็ดออกไม่พร้อมกันค่ะปีนเอ้ยปลาหนึ่ง ปลาเดียวกันค่ะตรงนี้รวมบานแล้วแต่ว่ายังสวยค่ะ เหลืองอารามเลยค่ะ ปีนี้เฮ็ดมันปูเยอะมากเลยค่ะ ไม่ว่าไปป่าไหนนี่ค่ะ เจอหมดค่ะ นี่ป่านี่ยังไม่เคยมาเลยนะปีนี้ แต่ปีที่แล้วก็มาอยู่ค่ะเต็มเลยค่ะข้างใน ปลาเปียกค่ะ เมื่อคืนฝนอาจจะตกอีกค่ะ อุ้ยเล็กๆเต็มเลยค่ะตรงนี้ นี่เล็กๆเต็มเลย แต่ว่าเล็กเกิน เล็กเกินไปไก่ไม่เก็บนะคะ ค่อยมาเก็บค่ะพอทักเดี๋ยวเขาก็ โตค่ะไม่ใช่ว่า <laughs> บางคนว่าไก่เก็บเห็ดดอกเล็กไม่เอาดอกใหญ่ไม่เอาแต่เล็กเกินไม่รู้จะเอาไปทำปื้อค่ะ ถ้าดอกพอดีกินไก่ก็เอาอยู่นี่ค่ะ เพราะว่าไก่ไม่ได้เก็บ ไม่ได้เก็บไปขายนะ <laughs> ถ้าเก็บไปขายเอาหมดค่ะ ที่เขาเก็บขายอะดอกบานดอกเล็กเอาหมดค่ะแต่ว่าไก่เก็บไปกินเอาเก็บไปให้เพื่อนเพื่อนพีๆค่ะ ก็เลยเลือกเอา เก็บไปเยอะก็กินไม่ทัน ไว้ให้คนอื่นมาเก็บมั่งค่ะทีหลัง นี่ถ้าดอกแถวนี้ไก่เอาอยู่นะคะเนี่ย แต่ว่าเล็กเกินไก่จะไม่เอา นี่ดอกนี้สวยค่ะ เอานี่อีกดอกนึงค่ะ เสียง เสียงคนเดินบนถนนค่ะ ก็เห็นเก็บไปตายตอนส้นค่ะข้างทาง ฝรั่งก็มากันเยอะนะคะวันนี้ มีแต่ดอกกำลังสวยค่ะวันนี้ป่านี้ นี่ เกิดเป็นแถวนี่ค่ะเฮ็ดนี่ เก็บก่อนค่ะแล้วก็ไปตัดขาค่ะ นี่ขายาวๆอวบๆค่ะปลานี้ ข้างหลังมีลูกเต็มเลยค่ะ เชื้อก็เต็มอยู่ในดินค่ะ ลูกน้อยเต็มเลย ค่ะช่วยดีค่ะ เหลืองอารามค่ะ ค่ะค่ะแก้งปึ๊ก ค่ะแน่นเปลียค่ะแข็งแข็ง เกือบเหยียบค่ะ ลูกเล็กก็เยอะค่ะปลานี้ แต่ลูกมาเฮ็ด ออกถี่ลังค่ะปลานี้ ดอกเล็กๆเต็มเลยค่ะ อีกสักอาทิตย์หนึ่งค่ะ น่าจะเยอะ สวยมาก <laughs> เรื่องสวยเลยค่ะ ช่วงนี้เฮ็ดเรื่องสวยนี่ค่ะ เพราะว่า เห็ดได้ฝนค่ะ แต่บางดอกก็ เละค่ะ เอาแล้วค่ะ มาช่วยแล้วตะค่ะพี่น้องเออ <laughs> เจอ เจอดงใหญ่แล้วค่ะ นี่เหลืองอารามเลยค่ะ มาช่วยเก็บแต่กันนู้นยาวไปนู่นเลยค่ะ เจอดงใหญ่อีกแล้วค่ะวันนี้ เก็บจากนี่เลยค่ะ เยอะจริงๆค่ะเห็ดมันปูปีนี้ นี่ไก่มาอีกป่านึงนะคะนี่ ว่า ไม่อยากเก็บป่าเดิมแล้วค่ะ <laughs> ป่าเดิมปล่อยให้เขา ปล่อยให้เขาแผลไอ้นั่นมั้งค่ะ <laughs> ปล่อยให้เขา แผลเชื้อ มามั่งเก็บกันเยอะแล้วค่ะคน คนก็เต็มป่าป่านั้น นี่ปกติมาป่านี้ไม่ค่อยมีคนค่ะ ป่าไม่ใหญ่เท่าไหร่ค่ะแต่ว่าเห็ดมันปูก็เยอะอยู่ปีที่แล้วได้เยอะด้วยค่ะป่านี้ มันจะแตกค่ะ นี่หมุดอยู่ โอ้ย ยาพันแตกเลยค่ะ สวยมาก เอา มีคนมาแล้วคะเนี่ยเหยียบเห็ดแตกค่ะ น่าจะมาตอนที่เขายังเล็กๆมีตายยามองไม่เห็นนะคะก็เลยเหยียบ นี่กำลังสวยกำลังสวยค่ะ โน่นโน่นโน่น อยากไปนู่นนะคะ นี่แตกค่ะ แตกเอาไว้เป็นเชื้อค่ะ ปีหน้ามาเก็บไหมค่ะ สวยเลยค่ะจุกนี้ นี่ค่ะ โอ้ยนี่ อันนี้เล็กๆค่ะ เล็กเกินเอาไว้นะคะ วันหลังจะได้มาเก็บอีกค่ะ ดอกเล็กเยอะมากเลยค่ะ โอ้ยค่ะอวบๆ เก็บกินไม่ต้องเก็บ หมดป่าค่ะ <laughs> ไว้เก็บบันลังอีกหรือไม่ก็ปล่อยคนอื่นเข้ามาเก็บมั่งค่ะ เก็บกองไว้ก่อนค่ะ คลานเก็บค่ะ โอ้ย ดอกเหล็กลุดมาด้วย พันแข้งนี่ค่ะย่านี่ ดึงนี่ ถ้าว่าดึงแรงๆอะค่ะแตก เห็ดกุนนายกับเปราะบาง เจอตรงนี้บานค่ะ เห็ดบาน บานสวยเลยค่ะแต่ว่า แต่ข้าก็ยังแข็งนะคะนี่ แต่ว่าก็ ดูแต่ละดอกค่ะ ขาใหญ่มาก ไม่เคยได้มาป่านี่ค่ะปีนี้ ไปอยู่แต่ป่าเดิม นี่ค่ะ เห็ดบานหมดเลย ดูกลุ่มนี้ค่ะ บานเถา <laughs> ดอกบานเถาจานเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะให้ดูดอกนี้นะคะ นี่ค่ะ บานเถา นี่ ดูนี่ค่ะ บานเถาถ้วยแกงเลย ดอกเดียวเต็มหม้อเลยค่ะ ขาสวยมาก ดูสองดอกนี่ค่ะ แค่สองดอก สวยมากค่ะ แต่อันไหนที่ว่าเขาบานเกินแล้วมัน เละค่ะก็จะไม่เก็บนะคะ มาชาไปค่ะตรงนี้ ปุ่น นี่ค่ะ อุ้ย สามดอกช่อนึงค่ะ ไปค่ะ ทุกคนดูอะไรนี่ค่ะ ตายแล้วค่ะ ทั้งดงเลยค่ะนี่ค่ะ เห็ดมันปูทั้งนั้น โอ้ยเนาะ เก็บกัน เก็บกันเจ็บซี่โครงแล้วค่ะวันนี้นี่ค่ะดูนี่ค่ะ โอ้ยเยอะเหมือนกันป่านี้สรุปว่า ยาวไปถึงนู้นเลยค่ะ ไม่เคยมาป่านี่ สรุปว่าเยอะมากค่ะ นี่นี่นี่ บางดอกก็เริ่มบานแล้วค่ะนี่เหมือนกับว่า ดอกนี้มันตั้งอยู่แล้วนี่ค่ะ เหมือนกับใครมาขุดหรือว่า หรือว่าหมูค่ะ นู่นค่ะ ยาวไปถึงนู้นเลยนะคะ มาช่วยถ้าพี่น้องเก็บเก็บค่ะ ผีก็ไม่รู้เดินไปตรงไหนกันหมดแล้วเงียบ นี่ค่ะ โอ้ยเหลืองสวยมาก แล้วค่าสวยทั้งนั้นเลยค่ะ กลุ่มเดียวเต็มตะกร้าแล้วค่ะคันปันนี้ นางเก็บอยู่คนเดียวแล้วข้างทางด้วยนะคะนี่ไม่ได้ไกลจากถนนนะคะ อยู่ใต้ยา ตายละเฮ็ดมันปูปีนี้เอาไปไหนไม่หมดเลยค่ะ เยอะ นี่แต่ว่าเก็บขายได้พอได้ขายกันค่ะ <laughs> ทีนี้ ทีนี้ก็ ก็ไม่เก็บขายกันค่ะ ลูกค้านี่ค่ะมีแต่สวยๆค่ะ อ้วนมากเลยค่ะเฮ็ดปลานี้ ค่ะมีแต่สวยๆเดี๋ยวแกเก็บของไว้ก่อนค่ะ แต่ว่าอันไหนที่ว่าบานเกิน แกจะไม่ แกจะไม่เก็บไปนะคะ เพราะมันเยอะค่ะ อยู่ข้างๆเดี๋ยวปล่อยให้คนอื่นก็มาเก็บมั้ง <laughs> ทีนี้เขามีอันนั้นนะคะ มีกำหนดให้เก็บค่ะกิโลต่อคนนะคะ ก็เลย เก็บไปเยอะๆไม่ได้ค่ะ อันนี้รู้สึก โอ้ยตายเราเยอะมากเลยค่ะ เหลืองสวยมาก มีแต่ข้าวอ้วนๆค่ะ พุ่น โอ้ยโอ้ยโอ้ย ด้วยเชื้อตรงนี้ นี่ค่ะ บานดอกไม้เลย เก็บดงเดียวกลับบ้านค่ะ เก็บดงเดียวกลับบ้านได้เลยค่ะ พี่ตามไม่รู้เดินไปตรงไหนค่ะเมื่อกี้ ยิ่งได้มาช่วยเก็บกันค่ะ มีแต่ข้าสวยๆค่ะ ถ้าว่าดอกไหนที่ว่าไม่ ไม่เปื่อยน้ำก็เอานะคะ แต่ว่าถ้าว่าบางดอกพอจับแล้วมันจะรู้ค่ะมันเละๆค่ะนิ่มๆก็จะไม่เอาค่ะ เข้าใจ เข้าใจไก่ด้วยนะคะ ไม่ว่าไก่นะคะ นี่ ปาดเฮ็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 ดพี่น้องเอ้ย เก็บไปคิดถึงญาติพี่น้องเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี <laughs> ที่เมืองไทยค่ะ ถ้าว่าไก่ได้กลับบ้านนะคะ ไก่เอาไปให้นี่ค่ะแต่ว่านี่รู้สึกว่า ช่วงนี้โคโรนาไก่ไม่ได้ไปค่ะ ปีนี้ไม่ได้กลับปีหน้าก็น่าไม่ได้กลับค่ะ ก็เลย นี่ค่ะ โอ้ยตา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 ย บ้านเบิกค่ะนู่น ปลาสมบูรณ์มากเลยค่ะปลานี้ อันนี้รอยรอยเหมือนกับหมูอะค่ะ หมูขุดค่ะเละ ก็จะมีหมูป่านะคะทีนี้ หมูป่าก็จะมาออกขุดหากินค่ะ โอ้ยดูค่ะ หมูป่าหมูป่า ตาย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 เยอะเยอะเยอะ ดูข้างในนู้นค่ะ ก็ตายตอนส้น โอ้ยเยอะเลยค่ะเอาไอ้นี่ หาค่ะไม่เจอค่ะ เดี๋ยวไอ้จะนั่ง นั่งตัดค่ะ พุ่น อยู่ใต้นั่น มาเกิดใต้ต้นส้นค่ะ ข้างในนู้นยังมีค่ะ นี่ค่ะอยู่ใต้ต้นส้นนี่ค่ะ เก็บไม่ดีกิ่งส้นเหรอ ทิ่มตา กิ่งส้นแทงตานะคะนี่ มีแต่ค่าสวยๆค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเก็บกลุ่มเดียวพอค่ะวันนี้ เห็นตรงนู้นค่ะเดี๋ยวจะข้ามไปเก็บฝั่งนู้นค่ะ